คฤหาสน์ขวัญอุษามณีลุ้นรวยแสนล้าน ธุรกิจใหญ่โตย้ายจากห้องเช่าบ้านหรูคฤหาสน์ขวัญอุษามณีลุ้นรวยแสนล้านขึ้นแทนที่ปรึกษาใหญ่ ทั้งสวยทั้งรวยและก็เก่งมากๆสำหรับนางเอกสาวหน้าฝรั่ง ที่ได้พยายามดิ้นรนพาตัวเองและครอบครัว ย้ายจากห้องเช่าเล็กๆมาอยู่คฤหาสน์หรูดังโตได้จากน้ำพักน้ำแรงสำหรับนางเอกสาวขวัญอุษามณีไวทยานนท์นางเอกมากความสามารถยังคงเป็นที่จับตามองอยู่เรื่อยๆเมื่อมีข่าวลือออกมาหนาหูว่านางเอกสาวขวัญอุษามณีเตรียมโบกลาช่องมือดัง จากสาเหตุที่โดนดองงานและค้างสัญญากับทางต้นสังกัด จึงทำให้เธอไม่สามารถรับงานอื่นๆได้ และส่งผลกระทบต่อด้านการเงินของเธอ จึงจำเป็นต้องยืมเงินแม่ในราคาหลักล้าน ยังดีที่ขวัญมีธุรกิจในเรื่องคอสเมติกกับแม่ คอยเป็นฐานให้ชีวิตของเราอยู่ เพราะว่าก็มีค่าใช้จ่าย ถ้าชีวิตขวัญไม่มีอะไรเลย ไม่มีธุรกิจรองานในวงการอย่างเดียว อย่างนี้ขวัญก็ไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ค่ะ พร้อมทั้งทิ้งท้ายด้วยว่าหลังจากตอนนี้ที่ขวัญคงไม่กล้าผูกชีวิตไว้กับใครอีกแล้ว ทั้งนี้เธอก็ได้มีการเผยแพร่ทำงานในอนาคต ว่าจะสามารถรับงานอิสระได้อย่างเต็มตัว ธุรกิจส่วนตัวของนางเอกสาวว่านอกเหนือจากงานในวงการบันเทิงแล้ว เธอยังมีธุรกิจอะไรอีกบ้าง เริ่มต้นจากการเปิดร้านน้ำแข็งใสเฟสตาคาเฟ่เดอะมอลล์บางกะปิ ปัจจุบันก็ได้ปิดตัวลงไปแล้ว ตามมาติดๆกับธุรกิจอาหารเสริม แบรนด์อูซี่ by อุซาเมนีเครื่องสำอางอูซี่คอสเมติกลิปสติกเนื้อ matte ส่งออกประเทศจีน Security and Cleaning Service Thailand บริษัทให้บริการความปลอดภัยครบวงจร พนักงานขับรถ แม่บ้านและทำความสะอาด งานนี้เพื่อนฝูงคนกันเองก็ได้เล่าให้ฟังว่า ขวัญอุษามณีนั้นเป็นคนสวยที่ไม่งอมืองอเท้า เดินหน้าทำธุรกิจทุกอย่างด้วยความขยันขันแข็ง นอกจากจะยังแง้มให้ฟังอีกด้วยว่าเมื่อไม่นานมานี้มีคนทักทายว่านางนั้นดัง และร่ำรวยมากเป็นแสนล้านรวยจากน้ำพักน้ำแรงตัวเอง ไม่เคยมีใครหยิบยื่นให้ เหตุก็มาจากการที่เจ้าตัวนั้นขยันทำงานและเป็นลูกกตัญญูดูแลครอบครัว ดูแลพ่อแม่มาตลอด ว้าวว้าวว้าวสยามมายาฟังแล้วตาเท่าไข่ห่านของแบบนี้ว่าไม่ได้ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่กันเจ้าค่ะ เกิดนางเอกรัววยตายควายล้มรวยแสนล้านจริงๆแล้วตกใจ ต้องชื่นชมในความสามารถและความสู้ชีวิตของเธอคนนี้จริงๆเลยค่ะ